สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากจากสสส.
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนี่นะครับก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวติดตามจากคุณเทพกิจนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แหมมาสุดสัปดาห์ก็จะชวนไปเที่ยวเลยเหรอคะ
ใช่ฮะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น เรื่องของจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรายงานการท่องเที่ยวจากองค์การการค้าโลกนะครับหรือว่า WTO เขาสำรวจมาฮะว่าทั่วโลกแล้วเป็นประเทศไหนที่คนนิยมไปเที่ยวมากที่สุด
โอ้
ลองทายดู
ต้องมีประเทศไทยติดอันดับด้วยแน่
จะบอกว่าเสียใจด้วยฮะ
ๆอ้าว
1ใน10อันดับแรกไม่มีประเทศไทยเลยฮะ
ค่ะ
อันดับแรกนะครับเป็นของเมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศสนะครับตามติดด้วยสหรัฐนะครับพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับว่า ประเทศที่คนนิยมไปเที่ยวมากที่สุดนะครับก็คือฝรั่งเศสนะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวถึง 79.5 ล้านคนนะครับที่โหวตให้ฝรั่งเศสเป็นเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทางนะครับ ตามติดด้วยสหรัฐครับอยู่ที่ 62.3 ล้านคนนะครับอันดับ 3 ประเทศจีน 57.6 ล้านคนอันดับ 4 สเปนนะครับ 56.7 ล้านคนและก็อันดับ 5 อิตาลี 46.1 ล้านคน ลองไล่เรียงดูนะครับ1ใน 10 อันดับนี้นะครับ มีถึง 5 ชาตินะครับที่มาจากประเทศฟากฝั่งยุโรปนะครับในขณะที่ประเทศในเอเชียนอกจากจีนแล้วนะครับก็มีเพียงมาเลเซียเท่านั้นเองนะครับมาเลเซียติดอันดับ 9 อยู่ที่ 24.7 ล้านคนนะครับ นอกจากนี้นะครับ CNN ยังรายงานนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวที่องค์การการค้าโลกไปสำรวจมานะครับในมุมของค่าใช้จ่าย ในรอบ 8 เดือนแรกของปีนี้นะครับก็ดูแล้วไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วมากนัก โดยอันดับหนึ่งนะครับยังเป็นชาวเยอรมันนะครับที่ยังมาเป็นอันดับหนึ่งที่มีการใช้จ่ายมากที่สุด อยู่ที่ 84,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตามติดด้วยคนอเมริกันนะครับอยู่ที่ 79,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกันนะครับประเทศจากจีนนะครับก็อยู่ที่ 72,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการจับจ่าย เติบโตสูงที่สุดถึง 18% นะครับรายงานฉบับนี้ยังกล่าวอ้างด้วยนะครับว่ามีการคาดการณ์การท่องเที่ยวทั่วโลกว่าจะเติบโตตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปี 2573 นะครับอีกประมาณ 10 กว่าปีข้างหน้าก็จะโตอยู่ที่เฉลี่ย 3% เป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้แล้วก็ยอดนักท่องเที่ยวทั่วโลกจะไปแตะอยู่ที่ 1,800 ล้านคนนอกจากนี้นะครับว่าจุดหมายปลายทางก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับจากเดิมแล้วประเทศที่คนนิยมก็จะเป็นประเทศที่ดั้งเดิมในฟากฝั่งยุโรปนะครับเขาบอกว่าอนาคตจะเปลี่ยนเป็นประเทศเกิดใหม่ที่จะได้รับความนิยมมากกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ พูดถึงประเทศไทยแล้วนะครับดูจากอันดับแล้วก็ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงหลายๆเรื่องนี้แหละเรื่องของการท่องเที่ยวภายในประเทศเรื่องของการบริการด้านการบินนะครับพูดถึงบริการด้านการบินแล้วสายการบินนานาชาตินะครับประจำประเทศไทยก็คือสายการบินไทยนั่นเองวันนี้เขามีการพูดถึงเรื่องของการ ทำกำไรนะครับว่าในปีหน้าจะต้องมีการทำกำไร เพิ่มเป็น 5,000 ล้านบาทในปีหน้านะครับแล้วก็เดินหน้าลุยรายได้เพิ่มในทุกกลุ่มธุรกิจที่การบินไทยมีอยู่นะครับวันนี้ครับท่านนี้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยคุณสรจักรเกษมสุวรรณนะครับบอกหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการบอกว่าปีหน้าการบินไทยจะเร่งเพิ่มรายได้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการบินแล้วก็บริษัทอื่นๆที่การบินไทยถือหุ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางอากาศ การผลิตแล้วก็การจัดส่งอาหารรวมไปถึงการบริการภาคพื้นดินด้วยเพื่อให้มีผลกำไรเพิ่มมากขึ้นและก็พยายามที่จะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลง แผนยุทธศาสตร์ทั้งหมดนะครับจะเตรียมเสนอให้ที่ประชุมบอร์ดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 14 ธันวาคม ก็มีเป้าหมายในการสร้างกำไรในปีหน้า 5,000 ล้านบาทเติบโตจากปัจจุบันนะครับประมาณ 11-12% นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษ เข้ามาดูแลเรื่องความเสี่ยงด้านน้ำมันโดยตรงเลยนะฮะเพราะว่าน้ำมันเองถือว่าเป็นต้นทุนหลัก ในการบริหารงานของการบินไทยประมาณ 40% นะฮะ ขณะที่ประธานบอร์ดการบินไทยวันนี้นะครับดร.อัมพลกิติอัมพลเนี่ยบอกว่า ยุทธศาสตร์ของการบินไทยนับจากนี้ไปก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับและก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสายการบินต่างๆที่การบินไทยมีอยู่นะครับเริ่มจากสายการบินไทยก็จะเป็นสายการบินพรีเมียมบริการเต็มรูปแบบนะครับขณะที่สายการบินไทยสมายก็จะเน้น การให้บริการในภูมิภาคบริการแบบ light service นะครับ ตามด้วยนกแอร์นะครับจะเป็นสายการบินต้นทุนต่ำ นะครับแล้วก็สายการบินไทยสมายเองเนี่ยการบินไทยมีนโยบายที่จะแยกบริษัทนะครับออกมาเพื่อความคล่องตัว ส่วนนกแอร์นะครับที่ปัจจุบันการบินไทยถือหุ้นอยู่ประมาณ 49% นะครับก็จะต้องรอครับว่าหลังจากที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ในปีหน้าแล้วจะถือหุ้นเท่านี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมีการลดจำนวนสัดส่วนของการถือครองหุ้นออกไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของการบินไทยนั่นเองนะครับขณะที่ความคืบหน้าของศาลปกครองนะครับหลังจากที่มีการเรียกไต่สวนทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินรวมไปถึงบรรดา ของสำนักงานกสทช.แล้วนะครับล่าสุดมีข่าวคราวออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการเรียกไต่สวน3ค่ายมือถือที่ชนะการประมูล 3G เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้ศาลปกครองกลางนะครับได้มีคำสั่งแจ้งถึง3ค่ายมือถือไม่ว่าจะเป็น Advanced Wireless Network นะครับบริษัท dtac Network แล้วก็ Real Future นะครับให้มาไต่สวนวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับโดย Advanced Wireless Network นะครับจะต้องเข้าชี้แจงเวลา 10 โมงเช้าของวันที่ 20 ขณะที่ dtac ก็จะมาชี้แจงในช่วงบ่ายโมงนะครับแล้วก็ Real Future เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งที่ห้องพิจารณาคดี 13 ชั้น 3 ของอาคารสำนักงานศาลปกครองกลางนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับวันที่ 14 ที่ผ่านมาก็มีการนัดไต่สวนของผู้ตรวจการแผ่นดินขณะที่วันที่ 15 นะครับก็มีการนัดไต่สวนของสำนักงานกสทช.นี่แหละฮะก็กับว่าตอนนี้ก็เรียกไต่สวนทุกๆส่วนเลยนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการประมูล 3G นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับอีกมุมหนึ่งของการตรวจสอบเองของกสทช.นะครับหลังจากที่มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา1ชุดนะครับล่าสุดนะครับคณะทำงานชุดนี้เตรียมที่จะสรุปผลให้กับทางคณะกรรมการกสทช.ในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะครับ วันนี้เองนะครับทางคณะอนุกรรมการกิจการโทรคมนาคมด้านกฎหมายคุณจิตรนรานวรัตน์นะครับในฐานะคณะทำงานตรวจสอบพฤติกรรมเสนอราคาของผู้เข้าร่วมประมูลใบอนุญาต 3G บอกนะครับว่าเดี๋ยววันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับคณะทำงานจะแล้วเสร็จนะครับทำงานเรียบร้อย และก็จะส่ง เรื่องราวนะครับรวมไปถึงผลสรุปทั้งหมดให้กับที่ประชุมของบอร์ดโทรคมนาคมวันที่ 30 ก็คือปลายเดือนนี้นะครับเพื่อที่จะมีการนำรายงานเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดโทรคมนาคมต่อไปขณะเดียวกันครับได้มีการเชิญเจ้าที่สำนักงานกสทช.ที่เกี่ยวข้องกับการประมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แทนคณะทำงานเตรียมการประมูล ด้านวิชาการเรื่องของการรับและตรวจคำขอรับอนุญาตนะฮะแล้วก็คณะทำงานตรวจสอบคุณสมบัติผู้ขอรับอนุญาตนะครับก็จะเป็นคนที่ทำงานครอบคลุมเลยนะฮะตั้งแต่ต้นทางรวมไปถึงปลายทาง โดยเจ้าหน้าที่หลังจากที่มีการเรียกมาหารือแล้วนะครับก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ป้องกันการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้เข้าร่วมประมูลนะครับแล้วก็ห้ามนำอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเข้าไป ก็พบว่าวันนั้นเองไม่มีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเอง ทางคณะทำงานนี้บอกว่าก็เดี๋ยวคงจะมีการ เรียกนะครับบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหารือต่อไปนะครับส่วนการประชุมนัดต่อไปก็คือวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขณะเดียวกันคณะทำงานก็ได้ส่งหนังสือเชิญไปถึงดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI นะครับแล้วก็รองปลัดกระทรวงคลังสุภาปิยจิติมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ 3G ด้วยเพราะว่าทั้งสองคนเป็นผู้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความโปร่งใสของการประมูลแล้วก็ราคาตั้งต้นที่อาจจะต่ำเกินไปนะครับ ล่าสุดคณะทำงานบอกว่าได้ส่งข้อมูลแล้วก็หนังสือไปถึงดร.สมเกียรติแล้วก็รองปลัดสุภาแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า รองปลัดสุภาเนี่ยนะครับเดิมทีมีการส่งไปรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่าไม่สามารถมาชี้แจงได้เพราะว่าติดภารกิจนะครับ แต่ล่าสุดทางคณะทำงานก็ส่งหนังสือเชิญไปอีกครั้งหนึ่งให้มา พูดคุยหารือกันวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับแต่ถ้าหากว่ารองปลัดกระทรวงคลังสุภาปิยจิติยังมาไม่ได้อีกคณะทำงานบอกว่าไม่รอแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องรีบทำผลสรุปเพื่อจะส่งให้บอร์ดโทรคมนาคม นำไปใช้ข้อมูลต่อไปนะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งของกสทช.นะครับดูเหมือนว่ายังคงเดินหน้าเต็มตัวสำหรับการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้บรรดาภาคธุรกิจทีวีดาวเทียมในปัจจุบันเริ่มที่จะร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะครับว่าจะมีส่วนทำให้ทีวีดาวเทียมในบ้านเราสูญหายจากประเทศไทยไปหรือไม่นะครับล่าสุดวันนี้ครับมีงานสัมมนางานหนึ่งที่น่าสนใจมากนะฮะภายใต้หัวข้ออนาคตโทรทัศน์ดาวเทียมภายใต้กฎใหม่ของกสทช.นะครับที่บริษัทไทยคมจำกัดมหาชนจัดขึ้นก็มีการเชิญคนที่อยู่ในแวดวงโทรทัศน์ดาวเทียมทั้งหลายนะครับมาร่วมในงานวันนี้นะฮะรวมไปถึงท่านนี้ ดร.นทีสุกลรัตน์นะครับประธานบอร์ดกระจายเสียงของกสทช.นั่นเองซึ่งดร.นทีนะครับบอกว่าการประกอบกิจการทีวีดาวเทียมนับจากนี้ไปนะครับจะต้องมีการยื่นขออนุญาตนะครับให้ทันภายในวันที่ 16 ธันวาคมนี้หลังจากนั้นไปถ้าหากว่าคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วมาขอไม่ทันวันนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจเถื่อนทันทีนะครับและใบอนุญาต ที่จะให้ไป เลิกแรกเดิมทีนะครับจะมีอายุชั่วคราว 1 ปีและถ้าหากว่าทำได้ดีนะครับไม่มีข้อผิดพลาดไม่ได้มีสิ่งใดที่ผิดกฎระเบียบก็จะต่อใบอนุญาตให้ทันทีอีก 14 ปีรวมทั้งหมด 15 ปีนะครับเป้าหมายในปีแรกบอร์ดกระจายเสียงบอกว่า จะเข้าไปควบคุมคอนเทนต์ไม่ให้เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออกไปสู่ประชาชนนะครับรวมไปถึงเนื้อหาลามกอนาจารโฆษณาเกินจริงนะครับขณะที่เวลาการออกอากาศนะครับรวมไปถึงเวลาโฆษณาอันนี้จะดูต่อไปเป็นเป้าหมายรองๆนะครับ ขณะที่คนที่อยู่ในแวดวงนี้นะครับหลายๆท่านวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของทีวีดาวเทียมแล้วก็ทีวีดิจิตอลนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับคุณสุระเกณฑ์ธนาสินนะฮะ บอกว่าอยากให้กสทช.มองตลาดทีวีดาวเทียมให้ชัดกว่านี้นะครับวันนี้ทีวีดิจิตอลเนี่ยเดินช้ากว่าทีวีดาวเทียมมากแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าจะทำยังไงที่จะทำให้การเกิดขึ้นของทีวีดิจิตอลนะครับและก็ยังสามารถเดินคู่ขนานไปกับทีวีดาวเทียมได้สอดคล้องกับกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนคุณอดิศักดิ์ริมปรุ่งพัฒนากิจนะครับที่บอกว่าช่วงหลังๆกสทช.ไปให้ความสำคัญกับทีวีดิจิทัลค่อนข้างมากนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่ากสทช.มีจุดมุ่งหมายให้เป็นแพลตฟอร์มหลักในการแพร่ภาพโทรทัศน์ของไทยแต่การเกิดของทีวีดิจิทัลในมุมของคุณอดิศักดิ์มองว่าอาจจะช้าเกินไป ซึ่งถ้าหากว่าต้องการให้เป็นระบบหลักก็ควรให้ประชาชนเป็นคนเลือกเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นห่วงนะครับว่าช่องรายการประเภทสาธารณะ 12 ช่องนะครับที่กสทช.เตรียมที่จะกำหนดนะครับให้อยู่ในแพลตฟอร์มหลักของทีวีดิจิตอลนี้นะครับจะกลายเป็นช่องสาธารณะจำแลง คำว่าจำแลงหมายถึงอะไรนะครับคุณอดิศักดิ์ก็ฉายภาพให้เห็นนะครับว่า ก็จะกลายเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ของกระทรวง หรือว่าหน่วยงานของภาครัฐแทนที่จะเป็นสื่อสาธารณะที่แท้จริงนะครับสุดท้ายนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานแพลตฟอร์ม Strategy ของ GMMZ นะครับคุณเดียววรตั้งตระกูลเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ห่วงนั่นคือความชัดเจนของกฎเกณฑ์ที่ออกแล้วและก็ยังไม่ออกของกสทช.ที่จะนำมาซึ่งความไม่แน่นอนของธุรกิจนะครับรวมไปถึงการสร้างภาระอื่นๆโดยเฉพาะค่าธรรมเนียมนะครับที่อยู่ที่ 2% ที่บางครั้งอาจจะเกิดความซ้ำซ้อนและทำให้บริษัทต้องปรับโครงสร้างหลังบ้านกันวุ่นวายเพื่อทำให้ธุรกิจของตัวเองอยู่รอดครับ ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
แบงก์ชาติมองดอกเบี้ยนโยบายใกล้เคียงจุดสมดุล ชี้เศรษฐกิจโตใกล้ศักยภาพเงินเฟ้อไม่กดดัน แต่ยังต้องดูการปรับค่าแรง 300 บาท ด้านสินเชื่อไตรมาส 3 โต 14.2% NPL ลดเหลือ 2.4% แต่ยอดสินเชื่อจัดชั้นพุ่ง ชี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ครัวเรือนแต่สัดส่วนไม่สูง มั่นใจไม่น่าห่วงสคบเรียกผู้บริหาร PC Air เข้าพบจี้แก้ปัญหาให้บริษัททัวร์ที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดบินอย่างเร่งด่วน พร้อมเรียกผู้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศร่วมหารือ เพื่อหาแนวทางป้องกันปัญหาซื้อทัวร์แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม คณะกรรมการการจราจรขนส่งและระบายน้ำสภากรุงเทพมหานครร่วมกับกรมเจ้าท่าตรวจสอบโป๊ะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทง กระทรวงพาณิชย์เร่งระบายข้าวหอมมะลิจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีปี 55 ถึงปี 56 รวม 6-7 แสนตัน ให้ผู้ส่งออกที่มีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศกำหนดเงื่อนไขให้ซื้อเพื่อการส่งออกเท่านั้นคาดจะเปิดให้ผู้ส่งออกที่สนใจร่วมเสนอซื้อได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนี้ถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าและจะพิจารณาอนุมัติขายไม่ต่ำกว่าราคาตลาดแน่นอน
ตอนนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังอยู่กลางทางและยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับแนะนำให้รีบเติมนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยราคาน้ำมันขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับปตท.และบางจากแจ้งมาแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์จะปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 นะครับที่จะขึ้น 30 สตางค์ต่อลิตร ส่วนดีเซลเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับทางค่าย Caltex เนี่ยได้ปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากปรับแล้วพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นไปตามจอภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่แหละครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะพุ่งหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ